โอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วครับโอ้ยังหายเลย สวัสดีครับ channel ไม่ไรสไตล์ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ วันนี้บ่าวกึมมีโอกาสได้พ้อฮูบึ้งเนาะครับเนาะ เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาผู้ใดบ่เคยเห็นฮูบึ้งครับ เบิ่งแต่ฮูบ่พอดอกเดี๋ยวบ่าวกึมสิให้เบิ่งโตพร้อมเนาะครับเนาะ บึ้งนี่เป็น แมงมุมชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นแมงมุมใหญ่เนาะ อยู่ในตระกูลนี่ยังล่ะต่างประเทศเขาเอิ้นนี่ยัง ทารันทูล่าบ่ ประมาณนี้แหละเนาะครับเนาะ กินได้เด้แมงมุมใหญ่ ไอ้ชนิดนี้ครับ อ่าบ้านนอกของนาอีสานเฮาก็เอิ้นบึ้งเนาะ เพิ่นเป็นไอ้ตัวใหญ่ครับตัวเพิ่นสีดำปื๊ดเลยล่ะ ซุมื้อนี้ หาบ่ค่อยมีหรอกครับเพราะว่าเพิ่น สิไอ้ สิสูญพันธุ์นะบ่ก็บ่ก็บ่ทันสูญดอกแต่พูดถึงว่าหายากเนาะครับเนาะ กินได้ครับเอามาย่างเอามาทอด ตำป่นตำหยังก็ได้ ว่าแล้วก็เดี๋ยวบ่าวกึมสิให้เบิ่งโตนะครับเด้อก่อนอื่นเฮาต้องรอครับบ่ต้องขุดดอกเดี๋ยวบ่าวกึมสิหาเอาใบไม้แถวนี้ล่ะ เดี๋ยวเด็ดใบไม้ก่อน เด็ดใบไม้ เอาต้นเพกนี่ล่ะ เด็ดใบออกครับเหลือใบไว้จักน้อยๆพอ จักสิออกบ่ออกบุล่ะ บ่าวกึมก็ได้แต่ว่าก็เคยเฮ็ดจังซี่ล่ะเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวกึมสิลองรอให้เบิ่งนะครับเด้อ สิออกบ่ รอให้เบิ่งโตซื่อล่ะครับบ่เอาเพิ่นดอก เดี๋ยว แต่งแนวหล่อก่อน ครับ แนวหล่อบ่าวกึมได้แล้วใส่ละเห็นบ่ นี่ครับแนวหล่อ เอาใบไม้ อันนี้ซื่อละแล้วเขาก็แง่ๆลงไปเลยครับ ออกบ่เนาะออกมาโชว์หน่อยเด้อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยาวโพด ออกมาโชว์โตหน่อยเด้อให้เบิ่งหน่อยเด้อ บ่าวกึมก็บ่ได้เห็นเบิ่ง เป็นสิบปี ยี่สิบปีแล้วมั้งนะครับเนาะ เห็นอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้สนใจ บ่ฮอดบ่ เฮ้ยมาโชว์ตัวให้เบิ่งเด้อ โอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วครับโอ้ยังหายเลย ดูพุ่น นี่ครับบึ้งครับ เพิ่นซื้ออย่างอีกซื้อหนึ่งซื้อหรูๆเท่ๆก็คือซื้อ มังกรดำ มังกรดำแห่งลำเนาเนาะครับเนาะ เบิ่งดู โอ้หายคัก เห็นบ่ครับ แต่แม่นเฮาสิเอาบ่อยากเสียมซับรัดโลด โอ้เพิ่นหายเพิ่นหาย ตอดเลยนี่ครับตอดใบไม้ พุ่นน่ะเบิ่งดู สิว่าอาหารเด่นเนาะ เออ สุดยอดป่ะครับนี่ยังยังถือว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดเด้ครับ นี่ยัง น่าสิโตรุ่นๆล่ะ ตัวใหญ่ดีถ้าพื้นใหญ่แล้วมีไข่พร้อมนะโอ้ย คัก นี่ครับบึ้งครับ แมงมุมใหญ่ เฮ้อ เอาเข้าไว้ว่าจะเฝ้าเขาเถอะโซ่โตก่อน ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ผู้ใดพื้นบ่เคยเห็นเคยเบิ่งเนาะครับเนาะเบิ่งเอาเด้อบึ้ง ซุมื้อนี้หายากแล้วครับ แต่บ่าวกึ่มก็บ่ได้เบิ่งมาเป็นบ่ยี่สิบกว่าปีแล้วบ่ แต่เว้าสิว่าเว้าแต่ก่อนสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะครับเนาะไปหาขุด ได้หลายมีไข่พร้อมเด้ เอามาห่อใบตองครับห่อใบตองย่างแล้วเราก็ลาบครับ ลาบคือแง่คือกระป๋อมนะครับเอาบักม่วงใส่โอ้ยแซ่บคักขนาดครับข้าวเหนียวจ้ำ ทุกมื้อนี่อยากหายากคือวานแหละเนาะครับเนาะ เพิ่นเป็น แบบว่าจังไดล่ะ <laughs> ก็สรุปก็คือหายากแหละเนาะครับเนาะเพิ่นเกือบสิสูญพันธุ์คือจังไดสักอย่างหนึ่งล่ะ เบิ่งครับเบิ่งเด้อดำปึ๊ดเลยครับเป็นบ่ บึ้งครับบึ้ง มังกรดำแห่งลำเนาว่าซั่นว่าเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวรอออกมาให้เบิ่งจักหน่อยกันเด้อ สู้ตัวจักหน่อยเด้อ โอ้หายคักครับมันบ่ตอดดิดินี่ ตอดเลยดิ มือมันยังเหนียวกอไว้อีกนะ มันสินึกว่าเป็นแมงน้ำแหล้วเนาะครับเนาะเพราะว่าปกติพวกนี้ แมงมุมหมู่นี้เพิ่นสิกินแมงได้กินจิ้งหรีดกินอิหยังไปเนาะครับเนาะ เออผู้น่ะเบิ่งมือยังเหนียวมือ มือปันมือ กับแก่เลยครับเบิ่ง ก้อนไหนคือตอกก้อนเหนียวแท้เนี่ยไปแล้ว อีกหน่อยนะโซ่ดู <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มนะครับกดติดกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่ม คลิปนี้ลาไปซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายเอามังกรดำบ๊ายบายดู บ๊ายบายท่านผู้ชมเฮาดู บ๊ายบาย ไปลงหูไปซะสัน พ่อบ่กวนแล้วหาเราหานอนไป